ในความเห็นต่างของเราซึ่งเราไม่มองแล้วเราไม่อิน กับคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาหลายๆอย่างเนี่ยที่มันออกสื่อนะ ออกสื่อ ซึ่งคุณแม่เนี่ยมีหน้าที่สอนลูกค่ะ ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเขาก็จะคัดสรรพวกที่ชอบเหมือนกันชอบทำอะไรเหมือนกันชอบความรุนแรงชอบอะไรที่แบบว่ากระแทกแดกดันเหมือนกันชอบธรรมะที่แบบว่าเหมือนการส่อเสียดหรือรุนแรง อ่ะถ้าเราชอบแล้วก็เอาเราอ่ะไปอยู่ในกลุ่มของเขา แต่ในส่วนตัวของคุณแม่คุณแม่ว่ามันอยู่ร่วมกับสังคมภายนอกได้ยากเขาถึงล้มเหลวในชีวิตของเขาที่ผ่านมา
ว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยปล่อยให้บุคคลคนนี้เข้าไปอบรมในโรงเรียน ใช่ครับเวลาอบรมมาพูดดีแต่เวลาไปไลฟ์สดพูดกูพูดมึง แล้วเด็กมันติดตามไปดูในไลฟ์เนี่ยมันก็เอาตามพูดกูพูดมึงสอนให้ลูกพูดกูพูดมึงกับพ่อแม่เนี่ยมันใช้ได้ที่ไหน
อาจารย์เบียร์มีโอกาสจะเจอกันไหม
คือผมบอกได้เลยครับไม่จำเป็น บางคนบอกว่าต้องดีเบต ผมจะเอาอะไรกับไปดีเบตกับคุณ ผมจบนิติศาสตร์บัณฑิตเนติบัณฑิตจบปริญญาโทผมไม่มีความรู้เรื่องธรรมะเลย คนที่มีความรู้ธรรมะคือคนภายในองค์กรผมก็คือมหาหมีดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาโทสองใบเอกสองใบแล้วมี แล้วมีสมาชิกอีกประมาณร้อยกว่าที่เป็นมหาปริญญาถ้าคุณจะดีเบตคุณต้องไปดีเบตกับองค์กรคนภายในองค์กรผมเอาไหมล่ะวันหนึ่ง
เราคุยกันมาตลอดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าฝ่ายนู้นนะครับเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาบกพร่องคืออะไรแล้วพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงเนี่ยคุยกันได้ตลอดครับไม่มีปัญหาเลย ส่วนเรื่องประเด็นการดีเบตเนี่ยนะ มันน่าจะเป็นลักษณะการพูดคุยกันมากกว่าว่าตรงไหนเนี่ยถ้าสุดโต่งเกินไปเราก็ปรับลงมาตรงไหนที่หย่อนเกินไปก็ปรับขึ้นมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางให้ไปกันได้ให้สังคมไปได้ให้คณะสงฆ์ไปได้ให้พุทธเถรวาทของเราไปได้ไม่มีศัตรูและมิตรหรอกครับแต่เราทำเพื่อสถาบันศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็เราคุยกันตลอดว่าถ้าท้ายที่สุดแล้วมีการปรับเนี่ยเราคุยกันได้หมดครับมันไม่ใช่เรื่องของมูลนิธิมันเป็นเรื่องของพี่น้องชาวพุทธทุกคนเป็นเป็นเรื่องของประชาชนชาวไทยที่นับถือพุทธศาสนาแล้วก็นับถือประเพณีวัฒนธรรมที่จะมาปรับจูนกันไม่ใช่ให้มีวิวาทะในสังคมจนสร้างความแตกแยกอันนั้นน่ะเรายอมไม่ได้ครับ
สวัสดีครับผม Mkazidech นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะมีสามประเด็นด้วยกันนะครับเอ่อผมผมผมว่าผมจะอยากลองมุมต่างดูหน่อยนะครับเรื่องคนตื่นธรรมนะครับอ่ากับคำสัมภาษณ์นะครับกับที่ท่านทนายอนันตชัยนะครับไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับที่มีการไปแจ้งความหน้ากองปราบเนาะอ่ามีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะเอ๊ะใจหน่อยนิดนึงนะครับเอ่อเรื่องเด็กและเยาวชนกับการใช้คำหยาบนะครับอ่าโอเคครับผมผมเห็นด้วยนะครับในกรณีที่ เด็กนะครับผมไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับ แล้วก็เด็กนะครับผมไม่ได้รับการสั่งสอนที่ดีจากพ่อแม่นะครับ ก็จะมีลักษณะคำพูดหนึ่งนะครับของท่านทนายอนันตชัยนะครับ ที่บอกประมาณว่าคือคือจารย์เบียร์นะครับเขาไปสอนธรรมที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งเวลาเขาสอนธรรมเขาก็พูดดีมากนะครับ แต่ว่าพอสอนธรรมเสร็จนะครับ กลับมาไลฟ์สดก็ คำพูดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กูมึงเหมือนเดิม ซึ่งมันจะทำให้เด็กนะครับตามเข้าไปดูในช่องได้นะครับ แล้วก็พูดกูมึงนะครับ จนไปถึงพูดคำว่ากูมึงกับพ่อแม่เนาะ ผมคิดเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ต้องแยกออกเป็น สอง กรณีนะครับ คือหนึ่งนะครับก็เป็นกรณีที่น่าห่วงนะครับ และสองนะครับผมเด็กคนนั้นนะครับไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนอย่างดีมาจากพ่อแม่นะครับ ผม ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีลูกนะครับ ลูกผมจะรู้จักคำหยาบทุกคำนะครับ ลูกผมสามารถดูหนังได้ ดูภาพยนตร์ได้นะครับ ลูกผมชอบดูหนังซอมบี้ด้วย เอ่อ ผมจะสอนให้เขารู้จักว่าคำไหนคือคำหยาบ คำไหนคือคำที่ไม่ดี เอ่อ ลูกผมจะรู้จักมีดนะครับ กรรไกรนะครับผม อ่า แม้กระทั่งข้าวหลามเองนะครับ ลูกผมก็รู้จักนะครับ ผมก็อธิบายให้ลูกฟังว่ามันคือสิ่งที่มีทั้งประโยชน์และโทษนะ มันใช้งานแบบไหน มันทำงานแบบไหน ลูกผมใช้กรรไกรได้นะครับ ใช้กรรไกรได้ตั้งแต่ตอนอายุ สามสี่ ขวบนะครับ ลูกผมใช้มีดได้นะครับ ลูกผมกดน้ำร้อนเองได้นะครับ ซึ่งผมสอนเขาทุกอย่าง ผมจะไม่พยายามปกปิด อ่า เหมือนอย่างมีดนะครับที่วางอยู่ในครัวนะครับ ผม ผมไปเห็นคนอื่นนะครับ เป็นบ้านเพื่อนนะครับ หรือว่าบ้านคนรู้จักนะครับที่มีลูกนะครับ เขาจะเก็บมีดไว้นะครับ ผมเองนะครับ ผมก็คิดในมุมกลับกันว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมก็เก็บมีดปกตินะครับ เพียงแต่ว่าผมจะสอนให้ลูกรู้ว่าอันนี้คือมีด อย่าไปจับเล่น ถ้าไม่จำเป็น ถ้าไม่ได้ใช้งานก็อย่าไปจับเล่น มันมีคม มันอันตราย มันบาดมือได้ ส่วนประโยชน์ของมันนะครับ มันทำอาหารได้นะครับ มันใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ เราจะสอนลูกแบบนี้มากกว่าเนาะ ส่วนการที่บอกว่าห่วงว่าเด็กนะครับ ผมจะไปติดตามดูต่อในไลฟ์สด ผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ผมว่าคือจริงๆนะครับ ควรจะบอกเขาหน่อยว่าช่วงไลฟ์สดนะครับ มันเป็นช่วงตอบคำถาม เออ ซึ่งไม่เกี่ยวกับช่วงปฏิบัติธรรม หรือว่าช่วงการบรรยายธรรม อ่ะ เด็กควรจะเข้าใจด้วยนะครับ คือพ่อแม่นะครับ ถ้าเด็กอยากดูก็เราเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ถ้าห่วงเรื่องนี้ก็ควรจะแนะนำหน่อยก็แนะนำเขาว่าถ้าอยากฟังก็อย่าไปฟังช่วงนั้น การตอบคำถามเขาก็อาจจะมีแบบมีความเกรี้ยวกราดหน่อย ก็ลองไปฟังพวกบรรยายธรรมดูไหม อ่ะ แบบประมาณนี้นะครับ อ่า เปรียบเทียบในลักษณะเดียวกันนะครับ สมมติว่าผมนะครับไปดูคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตหนึ่งมานะครับ เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบ คือในคอนเสิร์ตเขานะครับ เขาพูดดีมากเนาะ แต่ว่า พอผมไปติดตามต่อที่หน้าช่องนะครับ ก็จะมีบทสัมภาษณ์ที่เขาคุยกับเพื่อน เขาเล่นกับเพื่อน เขาทำกิจกรรมอื่น แต่กลับกลายเป็นว่าเขามีคำว่าว่าไอ้เฮ่ด้วย ว่าไอ้จาดด้วย มีคำที่ไม่ดี มีกิจกรรมที่มันทำแล้วมันดูค่อนข้างที่จะจะอันตรายหน่อย อ่า ผมเปรียบเทียบในกรณีที่ผมเป็นเด็กเนาะ คือ มันก็ไม่ต่างกันนะครับว่าคือศิลปินเขาไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับเขาก็พูดอีกแบบหนึ่งนะครับแต่พอเขามาอยู่ในหน้าช่องเขานะครับเขาอยากทำกิจกรรมเขาเขาอยากคุยกับเพื่อนเขาเขาก็สามารถที่จะใช้คำที่ที่ไม่ดีได้ผมผมว่าในลักษณะนี้นะครับคือบนโลกเรานะครับคำหยาบมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหนังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเพลงเองนะครับคือถ้าเรามีลูกนะครับเราห่วงลูกนะครับผมว่าการอบรมพื้นฐานนะครับสอนลูกผมว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญของพ่อแม่มากนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมเองก็เข้าใจนะครับผมว่าพ่อแม่บางคนนะครับก็ไม่ได้อบรมพื้นฐานลูกนะครับคือเรื่องง่ายๆนะครับผมว่าพ่อแม่บางคนยังไม่รู้เลยนะครับเรื่องง่ายๆนะครับสมมติว่าจะเข้าไปเซเว่นเนาะ แล้วก็แบบว่ามีคนเดินสวนออกมานะครับผมว่าพ่อแม่บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าเอ่อมารยาทพื้นฐานคือให้คนอยู่ด้านในเดินออกมาก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้าอ่ะอันนี้คือมารยาทพื้นฐานมันควรจะสอนลูกตั้งแต่ต้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คำหยาบด้วยนะครับปัญหามันอยู่ที่การอบรมสั่งสอนพื้นฐานของเราด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบสักกรณีหนึ่งนะครับคือหากมีใครสักคนหนึ่งนะครับมาบอกว่าคำหยาบที่คนตื่นธรรมสอนเนี่ยมันมักจะไปโผล่ตามโซเชียลผมว่าความน่ากลัวของโซเชียลนะครับคำหยาบมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันสามารถบอกสอนได้นะครับแต่ว่าผมจะลองให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับคือผมว่าคอนเทนต์แบบเนี้ยคือน่ากลัวต่อเด็กและเยาวชนมากนะครับหากเด็กและเยาวชนนะครับผมไม่รู้ที่มาที่ไปของคลิปนี้แบบจริงๆนะครับผมว่าเด็กและเยาวชนมีโอกาสที่จะเอาไปทำตามและอันตรายมากนะครับซึ่งคลิปเขามันปลอมมากนะครับมันใช้แค่น้ำแข็งแห้งนะครับผมแต่ว่าเด็กเขาไม่รู้แบบจริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะไปต้มน้ำแล้วก็ ราดตัวเองแบบนี้ได้เลยนะครับผมว่าแบบเนี้ย ยังดูอันตรายมากกว่าคำหยาบอีกนะครับคำหยาบมันบอกมันสอนได้นะครับ
ส่วนกรณีถัดมานะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเอ่อคือนักข่าวนะครับเขาก็ถามว่าจะมีการที่จะมาเจรจากันไหมคือทางทนายอนันต์ชัยนะครับผมก็บอกว่าคงไม่จำเป็นเอ่อแต่ว่าถ้าอยากมาดีเบตกันเราก็ พร้อมมากนะครับเรามีนักวิชาการที่แบบมีความรู้ด้านศาสนามาดีเบตกันได้ทั้งวันผมว่าเจตนาจริงๆของอาจารย์เบียร์เขานะครับผมว่าเขาไม่ต้องการที่จะไปดีเบตนะครับไปถกธรรมนะครับแต่ว่าเจตนาจริงๆของเขานะครับเขาต้องการที่จะไปพูดคุยนะครับว่าผมทำอะไรผิดครับช่วยชี้แนะผมได้ไหมช่วยบอกโทษผมได้ไหมผมสอนผิดแบบไหนบ้างช่วยกล่าวโทษผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงแต่ว่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็จะมีคำพูดหนึ่งตอนแถลงข่าวนะครับที่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเออเราก็ดูคุณพูดดีนะแต่พอคุณไปไลฟ์สดคุณก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณก็พูดคำหยาบ ผมว่าตรงนี้นะครับมันควรจะได้รับการตักเตือนนะครับโดยการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องใช้วิธีการทางกฎหมาย คือบางทีนะครับผมก็มองว่าคือเรื่องนี้นะครับคือทางกองทัพธรรมนะครับกำลังที่จะอบรมทางอาจารย์เบียร์อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะใช้วิธีการที่รุนแรงไปหน่อยนะครับเป็นการดำเนินคดีหรืออีกขณะหนึ่งนะครับอันนี้ผมผมไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าก็จะมีหลายคอมเมนต์นะครับหลายความคิดเห็นบนโลกโซเชียลนะครับที่บอกว่าโกรธอะไรกันเป็นการส่วนตัวไหมหรือว่ามีผลประโยชน์อย่างอื่นไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็นทางด้านนี้นะครับอ่าส่วนดรมหามีนะครับอันนี้ผมก็รู้สึกนะครับว่าท่านมีท่าทีที่ดูอ่อนลงนะครับ คือย้อนกลับไปที่คำถามเมื่อสักครู่นะครับ ที่ทนายเปียกบอกว่าเออเราไม่จำเป็นที่ต้องเจรจาครับ ถ้าอยากดีเบตก็มาเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ดร.มหาหมีก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกแบบหนึ่งนะครับ ว่าคือถ้าดีเบตกันผมว่าคงไม่ได้เป็นเรื่องถกธรรมหรอก ก็อาจจะเป็นการพูดคุยกันมากกว่าเนาะ ส่วนเรื่องที่จะมาพูดคุยกันก็ยินดีนะ แต่ว่าจารย์เบียร์นะครับ ก็ต้องรู้ก่อนว่าผิดอะไร คือบางทีนะครับ เราอยู่ในเกมนะครับ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเองได้นะครับ บางทีมันต้องให้ผู้รู้นะครับ ให้ผู้ใหญ่ช่วยชี้โทษให้ เขาอยากคุยในประเด็นนี้มากกว่าเนาะ ผมว่าเขาคงไม่อยากไปถกธรรมด้วยนะครับ คงไม่อยากไปดีเบตด้วย เพราะว่าดร.มหาหมีเองก็เป็นคนเก่งนะครับ ผมว่าจารย์เบียร์เขาน่าจะไม่อยากไปถกธรรมด้วยนะครับ แต่ว่าประเด็นที่อยากคุยด้วยคืออ่าอยากช่วยชี้โทษให้เขาหน่อยนะครับ อยากแนะแนวทางให้เขาหน่อยนะครับ ว่าควรจะเป็นแบบไหน ก็ไม่อยากให้ใช้กฎหมายมาจัดการกันแบบนี้ ผมว่าประเด็นน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะ ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่าเออที่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าหากจะเจอกันก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าทางมหาหมีเองนะครับ ก็บอกว่าคือหากอยากจะเจอนะครับ อยากพูดคุยก็ก็ได้นะ แต่ก็อย่างที่มหาหมีบอกนะครับว่า อ่าก็ต้องรู้ก่อนว่าผิดอะไรนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ผมพยายามแสดงความคิดเห็นในลักษณะของผมเองนะครับ ผิดถูกอย่างไรผมก็ไม่ทราบนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ ผมไม่ใช่นักข่าวนะครับ ไม่ใช่สำนักข่าวนะครับ ก็มีบางคลิปนะครับ ผมก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตใจหน่อยนะครับ ผมก็ขออนุญาตติชมเพื่อความเป็นธรรมนะครับ ถูกผิดก็สามารถแนะนำผมเพิ่มเติมได้ครับผม